สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะจะมากินอาหารไทยญี่ปุ่นในจานเดียวกันค่ะ อาหารไทยญี่ปุ่นก็คือนี่ค่ะ ส้มตำไทยค่ะ นี่ค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ เราก็เอามาผสมผสานกันซะเลยค่ะ มันก็จะกลายเป็นปลาอาหารไทยญี่ปุ่นไงล่ะคะอืมนี่ที่เขี่ยนี่ไม่ใช่หรอกนะ กลัวเจอพริกค่ะ จะเขี่ยไม่เอาพริกก่อนค่ะ เพราะว่าส้มตำไทยมันจะไม่เผ็ดไงล่ะคะ เนาะเพราะเรากินเผ็ดไม่ได้ นี่ค่ะ เอาปลาใส่ลงไปค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ข้าวข้าวด้วย ข้าวเป็นข้าว คล้ายๆข้าวเหนียวอะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็คืออาหารไทยญี่ปุ่นค่ะ <laughs> เสียดายค่ะ เสียดายอะไรคะ <laughs> เสียดายไข่ ไข่ปลาไงล่ะคะ นี่ไง ใช่ไหม อันนี้ไข่ปลาอะไรอะ ไข่ปลาแซลมอนใช่ป่ะคะ นี่ค่ะ อาหารไทยญี่ปุ่นค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ ไข่ ไข่ของปลาญี่ปุ่นนี่มาคลุกคลุกใส่ คลุกกับส้มตำไทยของเราเนาะอืมก็เอาข้าวไว้ข้างๆก่อนเนาะ นี่ เอาปลาญี่ปุ่น ปลาแซลมอนกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ อันนี้คือคลุกเคล้าจริงๆนะคะ <laughs> ส้มตำไทย อาหารไทยญี่ปุ่นค่ะเป็นไงมั่งคะ น้ำลายไหลสิท่า อาหารไทยญี่ปุ่นค่ะ <laughs> เคยกินแล้วค่ะ แล้วก็ติดใจไงล่ะคะ ก็เลยอยากจะทำใหม่อีกค่ะ ชวนเพื่อนๆมากินอาหารไทยญี่ปุ่นกันนะคะ ส้มตำไทยผสมปลาแซลมอนค่ะ แล้วข้าวญี่ปุ่นค่ะ รสชาติมันจะ กลมกล่อม เผ็ด นิดหน่อย เปรี้ยวปะแล่มปะแล่ม เค็มก็ปานกลางค่ะ ค่ะ ชวนเพื่อนๆมา หามาทำทานกินกันนะ เออ มันแปลกดีนะ เคยกินแล้วติดใจก็เลยอยากทำใหม่อีกค่ะ กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ อืม นี่ค่ะ อาหารไทยญี่ปุ่นค่ะ ส้มตำไทยผสมปลาแซลมอนค่ะ ปลาญี่ปุ่นค่ะ อืม อร่อย นี่ค่ะ อาหารไทยญี่ปุ่นค่ะ เป็นไงบ้างคะ มือไม้สั่นเลยค่ะ เพราะหิวค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ขอกินก่อนค่ะ มือไม้สั่นเลยเห็นไหมคะเนี่ย ถือกล้องยังสั่นเลยค่ะมือ เพราะความหิวไงล่ะคะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็ลาก่อนลาด้วยการ อาหาร ไทยญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ